รีบแต่ว่า
ไป
ไปทำงานสักโมง
ขี่ไปไวเลย
เอาขี่เออ
จะได้เลยเออ
ถึงเลย
เออ รู้จักข้างหน้าเพราะมันถีบไปที่นี่ขาหลังก็ไปตามได้เออถ้าขาหน้าไปเรื่อยมันจะได้
เลี้ยวได้เลย
อีปูเมื่อวานนี่แหละว่าจะขึ้น ว่าพอทำท่าจะขึ้นโอ้ไม่ได้ขึ้นนกรถมาแล้วว่ะตอนนั้นมันมาได้ช้าอยู่จ้ะ เออ
ส่วนทำงานเป็น
รถไปทำงานอีปูมันเป็นจักรยานอยู่ ไอ้พวกเป็นจักรยานนี่แหละมันเข้าป่า
หนักคงดอกเบี้ย
เออ
ถีบข้องเลย
เออไป ตีไปในกลางนั่นแหละจะตีโค้งๆอย่าไปรอดที่ทาง กาโซ่ได้นั่นได้คือกันนั่น เดี๋ยวหลังที่ออกมารถที่นี่รถรถพวกม่วงนี่ก็ที่ก่อน
ยายเท้าปั่นคล่องใหญ่เลย
สี่หมื่นสี่พันแปด ของโก้เป็นสี่พันแปด
ประมาณสี่พันห้าถึงสี่พันแปดจ้ะ
ยังไม่เอามาเลย ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวบ้านเอาไปว่าจะไปบ้านยายแดงก็เลย
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อ
บ้านยายแดงปิดบ้าน
ฮะ
อาจารย์กระบีกนี่เนาะ
เจ้าตำนี่เจ้าตำก็นี่แหละตำหลายก็ขาขาเอง
ถ้าเอารถขึ้นได้เลย
ฮะ
ที่ไอ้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 บอมันน่ะเขาเอารถลงก็ได้รถขึ้นก็ได้ เขาว่างั้นไม่ใช่นี่ ไอ้บอนี่ สำนีสำนีก็ได้เถอะ
ของ ของไอ้กบนี่ก็ย่างแตกไปที่หนึ่งเลยดิ
นี่ แต่ก็ซ้ำได้เนาะ
แล้วไปซ่อมกันไหนล่ะแม่ใหญ่
ย่างแตกก็ให้เขาใส่เขาก็
ถ้าก็
นั่นป้าเอา
ถ้าก็ป้าเอา
อ๋อ
มันก็คง แต่ยายบอยก็เห็นเขาจอดอยู่ดีๆก็เอามายิบของเขาล่ะแล้วก็เป็นเอา
ยาย ตอนแรกยายไวก็ปั่นไม่เป็นนะ
ก็ตันมาหาแม่
เออ
แล้วลองก็ลองดูว่าเราเอาไว้ประจับต้นตูด
วันแรกก็เชิงยากกินเดียวเนาะนี่วันนี้วันนี้มันจับแล้วมันคล่องลูกดิเออ
เอาไปไหนเฮ้ย โอ้ยไม่เป็นดอกไว้ไม่ได้ดอกนั่น
เออ
วันนี้คล่องเลย
เลย
เออ
ยายขอบคุณค่ะ
กูก็ย้อนไปอย่างงี้เดี๋ยวไปก็ไปขี่ไปขี่ไปก็ไปเลี้ยวเนาะ
อ่า
ขี่ไปก็ไปเลี้ยวอีปุ๊บที่ว่าไงล่ะเอาแม่คือจะเลี้ยวเองไงเอาก็เลี้ยวเองแล้วมึงจะงอลงแล้วฉันคือลงมันว่างี้
อืม ดูคล่องดีนะใหญ่
ของฉันคือลงมันว่า
จ้า
เออ
ยายขอบคุณค่ะ
เออเออไปเลยเด้อ
จ้า
พี่ทำไมถีบถอยหลัง
ก็มันเอาขานี่ไป
แม่โดนอันนั้นแล้ว อ๋อหยุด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  เหยียบอันนั้นแล้ว มาถอยลงมา เดี๋ยวต้องไปปั่นพรุ่งนี้ ถอยมา เหยียบตะกร้าแล้ว อ่า มาเริ่มตรงนี้ หยุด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  อ่า มา มันเบาด้วยนะ ไม่นักนะ อ่า ถอยไปถอยนู่น ถอยไปถึงนู่นเลย ถอยไปถึงนู่น ถอยไปถึงนู่นเลย อ่า เราปั่นไป แล้วก็ไปเลี้ยวตรงนั้น แล้วก็จอดไว้ซะ อืม ปั่นไปเลย มันเลี้ยวง่ายนะฉันว่าเนาะแม่นะ มันเลี้ยวโค้งดีอะ เลี้ยวง่ายๆ สบายๆนะ ที่มันแคบแม่จะปั่นไม่ค่อยได้ อ่า อ่า จอดไว้ซะ พรุ่งนี้ค่อยปั่นไปซื้อของ